ว่างมากๆมันจะเหงาไม่ชอบไม่ชอบเลยไม่ชอบให้ห้องมันว่าง ไอ้ย เขามาแล้วว่ะเขามาแล้วว่ะ เขามาแล้วว่ะ เขามาแล้วว่ะ
ไฮ
หาย
อะไรเธออวดห้องอยู่เหรอ
บ้ามึงคิดมากหรือเปล่าใครอวดห้อง มึง
มึง
แล้วทำไมต้องใช้ฟิล
เลิกกระดานไหลเป็นเพื่อน
ทำไมต้องใช้ฟิลเตอร์นี้ทำไมต้องใช้ฟิลเตอร์นี้
ใช่เพราะว่าเราจะเลิกกำเดาไหลเป็นเพื่อนเธอ
มึงเปิดไฟเร็ว
มึงเอา
เปิดไฟเร็วเปิดไฟเร็ว
ควายแบบนึง
เร็ว เปิดไฟนี้เร็วเปิดไฟนี้เร็ว
หอยนึกว่าอยู่ห้องเดียวกันอ่ะเตง ทุกคนคะจริงๆแล้วคืออยู่ห้องเดียวกันหรือว่าจริงๆแล้วโค้กมึงก๊อปกูเหรอ You got my room interior เหรอ
ขอโทษ นะใครเป็นคนบอกให้มึงซื้อใครเป็นคนบอกให้มึงซื้อกูขอโทษนะใครเป็นคนบอกซื้อไฟนี้
ใช่ค่ะก็คือไฟนี้ได้มาจากอีเกียไม่แพงด้วยจำได้
มึงยังไม่เห็นอันนี้กูแน่เลยอีไม
ไหนอวด
เดี๋ยวกูจะกลับ
สวัสดีค่ะทุกคน ไหน
นี่มึงดูเตียงกู
โอยเตอร์แหละอ่ะเตง
หยุดหยุดอันนี้เป็นแบบว่าเวอร์ชั่นแบบ soft เดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่นแบบ เวอร์ชั่นที่อยากจะนำเสนอ
ก็คือเป็นการไลฟ์อวดห้องเหรอสู
นี่อีไมมึงดู
นี่
นี่
อุ้ยมันคือไฟอะไรอ่ะ
ไฟเส้นอะไฟ LED เส้น
อ๋อติดง่ายปะ
ง่ายมึงก็คือแบบว่าเป็นเส้นแล้วก็ลอกแปะผนังก็คือไฟที่กูเอามาคล้องคอวันนั้นนะกูมาแปะนี้
ที่เราเจอที่อีเกียเหรออันเดียวกันปะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันง่ายกว่านั้นมึงมันเป็นอันนี้เป็นแบบใน Shopee
จริงๆกูว่าก็เล็งๆไว้อยู่แต่ว่าเอาไว้ทำห้องใหม่ก่อน
ทาดา
ก็คือในขณะที่ห้องโค้กสว่างมากนะคะห้องเราแบบมืดมากถ้าเทียบกันอะโค้กเฟอร์นิเจอร์สีขาวใช่ปะลงมาหนักเลยแบบดำน้ำตาลเข้มหมดเลย
มึง เมื่อก่อนกูก็ all black เหมือนมึงนั่นแหละแต่ว่า รู้สึกว่าไม่คือกูมาดูห้องไงแล้วก็เห็นแล้วว่าผนังมันก็ขาวแบบเตียงก็ขาวอะไรเงี้ยตู้เสื้อผ้ามันก็ขาวก็เลยแบบอยากลองแต่งโทนนี้บ้าง
อยากคุมโทนอยากคุมโทนใช่ไหม
เอออยาก โทนเฉย
อืมเพราะว่าห้องกูแบบก็ขาวนั่นแหละแต่ว่ารู้สึกว่า ยังไงก็ชอบโทนเข้มมากกว่ามึงกูกำลังจะบอกว่ากูยัง ไม่ได้ดู MV น้ำดีม
ๆมึงกูดูแล้วแต่ว่ากูเปิดไม่ได้มึงเพราะว่า ไลฟ์มันตัดอ่ะหมายถึงว่ามันโดน copyright อีกแล้วแล้วกูเลยแบบไม่สามารถเปิดเพลงได้แล้ว
อ้าวเหรอ
เออต้องเปิด cover หรือเปิดแบบเปิดร้านอะที่มึงเปิดอะเปิดแบบเป็นเมโลดี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเปิดเป็นแบบ เพลงเออกูโดนตัดไลฟ์มาสองสามรอบแหละ
อ้าวเพลงน้องดีมานะจริงปะ
เพลงอื่นเนี่ยมึงเพลงทุกเพลงที่ไม่ใช่ cover โดนตัดหมดเลยเพลงไทยก็เป็น
จริงอ่ะ
เออแต่กูยังไม่ลองเปิด4EVE
อ้าว
นะว่าเป็นหรือเปล่า
ไม่แต่ว่าเราอ้าวแล้วจากนี้เวลาคนเราไลฟ์เราก็เปิดเพลงไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
กูลองเปิดเป็น cover แล้วแต่ว่ามันเออ cover รอดแต่ว่าถ้าเปิดเป็นแบบ เพลงจริงๆอ่ะเพลงแบบเพลง original อ่ะไม่ได้ มันตัด
จริงปะ
แบบหลุดไปเลยอะ
ไหนกูอยากลอง เพราะว่ากูยังไม่ดูไม่ใช่อะไรกูยังไม่ได้ดูมึงวันนี้กู วันสองสามวันวันนี้กูวนเวียนอยู่กับ เมะ เมะสาวน้อย
กูเชื่อ กูเชื่อที่ทุกคนถาม
ไม่ คือเราแบบเราเพิ่งเปลี่ยนสไตล์ you know เพราะว่าเราดูเมะสายหลักหมดแล้วแบบหมดแล้วไม่มีอะไรจะดูก็เลยแบบกลับมาดูเมะสาวน้อยแล้ววันก่อนกูก็นั่งเครียด คือแบบภาคแรกคือโกหกกันว่าแบบโลกนี้แสนสดใสอะมึงพอภาคสองภาคสามกูนั่งแบบ อย่างเงี้ยแบบนี้อะไรเนี่ยคือแบบว่าวนเวียนอยู่กับการแบบด่าตัวละครแบบเป็นอะไรอยู่อย่างเงี้ยวุ่นวายปวดหัวก็สนุกดีก็ได้อีกมูดนึงดีก็รู้สึกว่าคนเราก็ไม่ต้องแปลงร่างตลอดเวลาก็ได้ <laughs> เอาละค่ะเราจะมาดูน้องดีมนะคะคุณโค้กมีเมนในดีมไหมคะ
คนเดียวกับมึงอ่ะ พูดออกมาสิว่าใคร แต่กูเมย์เป็นคู่กูเมย์เป็นคู่ คู่เขา
ต้องมีละสิ
ใช่ถูกต้อง
มิโน่หรือมิโน่หรือโนมินโค้ก
ถ้าให้เลือกตอนเนี้ยเลือกโนมินเว้ย
เนี่ยคำถามตัดเพื่อนรู้ปะ
แต่ว่า แต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยมินโนแล้วพอมาเจอฟิกกับเจอร่างก็รู้สึกว่าโอเคโนมันข้างรักกว่า
เข้าใจได้เข้าใจได้ เอาละค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นการอยู่ดีก็เป็น
reaction
reaction เมื่อเรื่องกูทำใจก่อน
งั้นเดี๋ยวกูเปิดพร้อมมึงเลยเดี๋ยวกูเปิดพร้อมมึงแต่กูจะปิดเสียงกูจะฟังเสียงของมึง
ได้คือตอนนี้กูอยู่ที่วีที่0
งั้นเดี๋ยวกูที่ศูนย์ด้วย โอเคศูนย์แล้วขึ้นเป็นคำว่า hello future กับรูปป่าป่า
ใช่
โอเค
ไหนยัง
กดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยปากตรงด้วยว่ะ
อุ๊ยเจโน่
แล้วมีรอยสักกับมึง
โอ้ยน้องแพทลูก
ชอบเสื้อผ้ามากกูชอบแบบเอฟเฟกต์มาก
โอ้ยเจมิน โอ๊ย แต่ว่า mood สว่างมากเลย อุ้ยเหลือนจีนลูก อุ้ยสวยจัง พี่มาร์คครับ มาร์คเท่อะโอ้ยจีซอง
ดี
อุ้ยมีสายรุ้ง
ใช่กูชอบใส่ลุกมากกูชอบใส่ลุกมาก
นี่ ชอบมากเลยเวลาน้องแฮทอยู่แบบโอ้เจมินชอบมากเลยเวลาน้องแฮทอยู่แบบพาท่าเต้นชิวๆอ่ะโคตรเหมาะกับแฮทเลย โอ้ยเฟรมผัว
คู่นี้ไม่ได้
เฟรมผัว อุ๊ย
มึงดูทรงผมเจโน่กูจะร้องไห้
<laughs> ท่านขุน ท่านขุน
แล้วมึงดูไก่
โอ้ยเจมินเป็นไรอ่ะเจมินเป็นไรอ่ะ
เจไก่แจ้
เจมินขี้เก๊กอะมึง อ้ายแฮท
เนี่ยแฮชชอบได้ท่อนอย่างเงี้ยแม่งดี
ซึ่งแบบเหมาะเว้ยแฮทแพรวพราวมากเลยนะเอาจริงๆ
โอ้จีซองหนูโตแล้วอ่ะเนาะ
จีซองเต้นแรงเสมอ
หนูโตแล้วอ่ะเนาะ
น้องเต้นแรง
เนี่ยเทคนิคกระจาย center ดีมากกระจาย center ดีมาก
มึงกูฝากอีแก้วซื้อบัมด้วย กูกลับมาซื้อบัมแล้วนะ
บัม บัมใหญ่มาก
เอ้ยแต่ว่าเพลงสว่างดีมากเลยอะ
ใช่
โอ้ มึงมันขี้เก๊กอะแจมินอะ
เก็กทั้งเพลง
มันขี้เก๊กอะ
ชอบสีผมของ น้อง
ใครสีผมใครนะ
เทเลอร์ที่แบบเหมือนเป็นสาย
อ๋อ
หน่อย
อุ้ยพี่ชอบสีผมแฮพี่ชอบสีผมแฮชานมากเลยเพลงเนี้ย แบบสวยอะโอ้มาเท่ อ้าจีซองลูก
ๆชอบท่อนนี้มาก
น้องน้องเต้นแรงตลอดไปเมแดนรู้แล้ว
ชอบแบบ background ชอบเอฟเฟกต์ทุกอย่าง
กูร้องได้แล้ว
เห็นว่ามึงมันกระจายแบบทุกคนทุกท่อนครบแล้ว ที่ได้เป็น center กูรู้สึกแบบดี
โหผมเฉลเลอร์ อ้ายมาร์คดีอ่ะ มาร์คเหมาะกับใส่ฮูดมากเลย
อยากได้หูดอ่ะ
โอ้เท่ จะมีพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ย
เออจบ คนนี้เขามาจบตลอด
เขาเป็น center เขาเป็น center เนี่ยก็จะใส่สีขาวตลอด
เออ
ดีค่ะ very good ทำไมดี
เราเลือดที่ทุกคนเห็นในเฟรมนี้ก็คือเป็นเลือดที่เราได้ดูหลังจากออกมาจากที่เราได้ดูนั่น
อะไรนะ
เลือดที่เห็นอยู่ตอนนี้
อ๋อ
เป็นเลือดของการติ่ง
เรียกว่าเป็น reaction
ดีเห็น
เออมึง เออดีดีดีแล้วก็แบบเพลงก่อนหน้าเนี้ยที่เววี่ปล่อยมากูชอบ Back to You มากเลยมึงที่กูลง story วันก่อน แบบชอบ ชอบ เพลงแบบเพลงเซลมากแบบ
เพลงของอันนี้
เสี่ยวตัวจริงก็คือแบบเววี่ อะไรนะ
เพลงของพี่คุณ
ใช่ใช่พี่คุณกับเสี่ยวตัวจิ้น เสี่ยวตัวจิ้นเซลมากเซลแบบ อย่าไปกอดปลอบแต่แบบร้องดีจริงชอบแบบเปิดแล้วกัน
แต่กูเห็น stage อะที่แบบทำเป็นน้ำตาอย่างเงี้ย
ไม่รู้ step คือไม่รู้ step กูฟังเพลง นี่กูว่าแบบว่า คือแบบหลังจากที่กูเริ่มกลับมาแบบวิสวาทกับ NCT เพราะว่ากูขายมันไปเยอะใช่ปะกลายเป็นว่า วันที่แบบว่า น้องดีมแบบวันเปิดพีบัมอะ Hello Future อะ กูก็คือเห็นอีแก้วลง IG ไง IG close friend อะกูก็เลยแบบเดมมันไปเต้งเต้งฝากพี่ด้วย <laughs> แล้วแก้วถามว่าเอาเวอร์ไหนมีวันนี้กับวันนี้ก็เอาทั้งหมด ทั้งหมด
ไม่มึง
ฮะ
ไม่มึง กูสั่งไปแล้ว
อะไร ทำไปแล้ว มันต้องมีแล้วมึงมันไปเกาหลีเนี่ยไปนั่งซ้ำกันเถอะ
กูสั่งไปแล้ว
เก่งมาก
กูจะมาแกะ คนดูด้วยว่านี่คือ
เออใช่
รอบแรกของกู
นะคะ
หลังจากขายมา
ใช่แต่ว่า แกะบ้าง ไม่รู้สิกูรู้สึกว่ามีสิ่งหนึ่งที่จะวัดได้มากๆ กับการที่ member คนนี้เป็น main กูจริงหรือเปล่า
ก็คือเขาจะไม่หา
เขาต้อง เขาต้องไม่มาหากู <laughs> ใช่ main กูไม่มาหากูถ้าเป็น main เราจริงเธอจะไม่มาหาเรา กูว่ากูอาจจะเจอแทชานไม่ก็มาร์ค ไม่รู้เหมือนกันเดา
ว่ากูเป็นคนช่วงนี้กูดวงดีกูอาจจะได้ ถ้าดวงดีจริงตัวได้พูดด้วยอ่ะ
นั่นแหละแต่ว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่วัดจริงๆว่าใครที่ คนไหนที่เป็นเมนกูจริงๆอ่ะจะไม่มาหากู จะไม่มา ไม่มา
งั้นต้องเสี่ยงดวงมาแบบกูแบบมันมาเปิดพร้อมกันแล้วกูกับมึงสลับแบบสลับกันเปิด
อีสัส เดี๋ยวค่อยหาวัน
เผื่อเขาหนีมาหากูแล้วก็มึง
แต่เราค่อยถึงเวลาเราค่อยเทรดกันนะคะถ้าถึงเวลาได้เมมในใจกันจริงๆ ถ้าได้โนแจมมากูขอทำไมกูต้องให้ด้วยแต่ละ
ได้ เออทำไมกูต้องให้มึงแก้ว
เมมแต่ละคนทำไมกูต้องให้มึงด้วยแก้ว
งั้นกูจะเอาการ์ดอะไปถ่ายเอกสารแล้วก็ส่งให้มึงอีแก้ว
ทุเรศทุเรศ
In vain. Tears are running, I for one don't wanna let you go.
เพลงแม่งเศร้าเศร้ามาก
ใช่
So for the best, just let the water flow. Had to come.
เนี่ยท่อนเนี้ยคือแบบ hard to call it a memory อ่ะคือ I never get you off my mind เพราะมันอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลามันเลยไม่ใช่ความทรงจำไงเพราะมันยังอยู่กูแบบโอ้โห โห เอาสิ EM
อีแก้วเขาข่มว่ะอีแก้วเขาข่ม
แบบบ้าอยู่กูอย่าลืมได้ค่ะได้ค่ะ
Each other's arms to anything just fall apart.
แกะ แกะบัมมาก
แต่ว่าบ้านน้องดีมสมัยนู้นอะสมัยที่แบบกูเพิ่งติ่ง127แล้วกูไปเกาหลีใช่ป่ะแล้วกูไปSM อะ แล้วมันจะแบบมี store ขายของ Official SM อะแล้วกูไปกวาดอัลบั้มมา บ้านน้องดีมตอนกูได้แจมนะ เหมือนตอนนั้นยังไม่ติ่งได้ <laughs> ยังไม่เมนได้ ไอ้โคแก้วถามว่าสั่งร้านไหน
ไม่รู้แก เอิ่มก็เข้าไป ก็กูที่ เยอะ แล้วก็ ลองสั่งไปก่อน
อ่าฮะ
เดี๋ยวส่งให้ดูหลังแล้วกันให้ฟรีนแต่ว่าเพิ่ง
แต่ว่ากูเป็นคนแบบ มีดวง แบบว่าเพื่อนอาจจะมีดวงกับกูคือถ้าสมมติใครฝากกูซื้อบัมอะมือกูมักจะจับได้เมนคนคนนั้นอะตลอดเลย
ไม่ใช่เมนมึง
แต่เมนไม่ใช่เมนไม่มาหากูเวลากูซื้อเองกูไม่เคยได้เมนกูเลยแต่พี่ทยงรักกูมากกูพูดอีกครั้ง
ของ กูสั่งว่าอะไรวะกูสั่ง กูเพิ่งเปลี่ยนไปอ่ะกูเปลี่ยนเป็นกล่องฟ้ากล่องฟ้าคืออะไร Future ปะ Future version
ไม่รู้กูไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรกูแค่บอกแกว่าเอาหมดเอาทั้งหมดอะ
ตอนแรกจะสั่งตอนแรกจะสั่งเป็น เวอร์ชัน Hello version แต่ว่ามันเหมือนกับชอบกล่องสีฟ้ามากกว่า ก็เลยขอเปลี่ยน
แค่นั้นแหละ
ใช่
เหตุผล
สวยกว่า
มาก มึงกูไม่รู้จะดูอะไรอีกแล้ว กูดูเมะหมดโลกไอ้สัตว์ กู
ประโยค
กลับมานั่งดูแบบเรื่องเก่าๆแบบนานมากแบบกลับมาดูเรื่องเก่าๆลืมไปแล้ว
ประโยคที่ จากมึงอ่ะมีแค่สองประโยคก็คือมึงจะดูเฮียแล้วกับมึงน้ำหนักขึ้นอ่ะมึงนี่ ก็ดิ้งแค่นี้
Sorry sorry for that โคไม่เห็นตัดเลยกูก็นั่งเปิดเพลงไลฟ์ไม่เห็นตัดเลย
ไม่รู้มันน่าจะมาจากฝั่งกูปะไม่รู้ดิไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไอจีเกลียดมึง เพลงดังเลยว่าหรือว่าโอเค
กูก็ว่า ไม่ดังนะไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนเลยกี่วิวอ่ะ
ไม่ใช่อีสัตว์
ก็โอเค
ไม่ดังเกินเนาะ
ไม่ แต่กูไม่รู้ว่ากูสั่งไหนแก้วแต่กูเห็นว่ามันเป็น เป็นครั้งแรกกูขอ
You have it even like you was with me.
เพลงแม่ง
Can't let you go. So
กูเพิ่งมาฟังเพลงคนนี้คือเคยฟังเว้ยแล้วกูเพิ่งแบบ มาเจอเขาเหมือนแบบ เหมือนมันแบบเรียกว่าอะไร recommend ในแบบ ใน YouTube กูก็เลยเข้าไปฟังเพลงในบัมคือแบบรู้สึกว่าคนนี้มาคนที่ร้องเดจาวูอ่ะ
อืม
บอกว่าเออเพลงนั้นอ่ะก็เลยไปฟังเพลงในบัมเขาแล้วกูแบบโอ้ แบบเพลงดีนะเนี่ยหมายถึงแบบว่า vibe อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอกูดูฟังเพลงเยอะมั้งมันก็เลยขึ้นแจ้งเตือนใน IG แล้วกูก็เลยแบบจิ้มเข้าไปดูใน IG เขาแล้วก็เห็นว่าเขาแบบ produce เพลงเอง เลยแบบว้าว good for
โอลิเวียเหรอโอลิเวีย
ใช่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  ใช่ Happy life you were with me ก็คือแบบเท่อะ produce เพลงเองอยากเล่นดนตรีเป็นอะมึงห้องใหม่กูอยากทำห้องทำเพลงจริงๆนะแต่กูไม่รู้จะทำไปทำไมเพราะกูทำเพลงไม่เป็น กูต้องฝึก skill ฮะ
ก็ฝึก
ก็อีไฟสีอะถ้าจะไปใส่จริงอะก็อยากใส่ไว้ห้องแบบนั้น
แก้วเพิ่งสั่งบัมเพิ่ง กูเลสเป กูเลส คนนี้
แต่ว่าเหมือนบ้านมันมีเวอร์คิโนป่ะแก้ว อีกอันหนึ่งอะป่ะมันคนละอันป่ะ
เออ ไม่รู้
แก้วมาตอบหน่อย
กูเห็นแก้ว กูเห็นแก้วเพิ่งลงคำว่าคีโนไปแล้วก็
เออ
แต่กูไม่รู้ว่ามีเฮียอะไรบ้าง
เออแก้วคือมันมีแบบอันที่กูสั่งไปมันคือเวอร์หนึ่งใช่ป่ะหมายถึงแบบสองเวอร์ แล้วพอวันนี้เห็นมึงลงไอ้นี่ คีโนะอะก็คือเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเหรอ
ใช่ไหม
เชิญเราต้องเชิญแบบพนักงานขายเอ็ม
หรือกูต้องสั่งอีกเหรอ
คุณประภาแก้ว แล้วแต่กูว่ากูจะไม่น่า
ไม่กูแค่แบบอยากมี moment ในการ สั่งบั้มมาแกะเฉยๆยังไม่อยากแบบยังไม่อยากเก็บทุกวันเดี๋ยวในอนาคตมันจะเป็นไปเอง
มึงกูบอกเลยว่า moment การแกะบั้มอะแบบ แล้วกูเป็นพวกแบบไม่ได้ชอบสั่งมาเยอะๆเว้ยเพราะว่ากูแค่แบบสั่งบั้มละอันบั้มละอันแล้วบั้มละอันอะไรเงี้ยแล้วก็ตามนั้นแบบการ์ดที่ได้อะไรเงี้ย